Game week ที่ 24 คู่ระหว่าง ไบรตันเปิดบ้านพบ แอสตันวิลล่าครับมาดู Head to Head ย้อนหลังกันหน่อยครับเอาคู่นี้เจอกันไม่บ่อยเจอกันไม่บ่อยเจอกัน3เกม ชนะ1เสมอ1นะชนะคนละครั้งนะชนะ1ชนะ1แล้วก็ เจอกัน3ครั้งชนะไปคนละครั้งเสมอไป1ครั้งครับนะ5เกมหลังสุดนะ5เกมไม่ถึง5เกมด้วย3เกมหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกครับ นะเกมเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยไบรตันชนะแอสตันวิลล่าไป 2-1 นะครับฤดูกาลที่แล้ว 2019-2020 นี่ แอสตัน เกมที่2นี่เสมอกันไป 1-1 แล้วก็ เกมแรก แอสตันวิลล่าชนะไป 2-1 ฮะ5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ ไบรตัน เสมอเบอร์ลี่มาโอ้แล้วก็ไปชนะลิเวอร์พูลชนะสเปอร์โอ้แสบมากครับ นะไปเสมอฟูลแลมแล้วก็ไปชนะ ลีดสวยนะครับไบรตันนี่5เกมหลังสุดไม่มีแพ้นะครับมีชนะ3เสมอ2ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะอาร์เซนอลมา 1-0 ไปแพ้เวสต์แฮม มา 1-3 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน ไปแพ้เบอร์ลี่ชนะนิวคาสเซิล คู่นี้ผมว่า สูสีสูสีครับแต่ว่าใจแอบเอียงไปทางวิลล่าแล้วก็เบอร์ลี่มันก็น่าเลือกครับเพราะว่าฟอร์มกำลังมาครับนะดังนั้นไปดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจำเป็นจะต้องเลือกนักเตะของ2ทีมนี้ระหว่าง ตัวรุก และตัวรับของ ไบรตันและตัวรุกตัวรับของเบอร์ลี่ผมจะเลือกใครเข้าสู่ทีมครับถ้าจำเป็นจะต้องเลือกเนาะ มาดู อันนี้ ฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับอย่างไบรตัน ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับแน่นอนตอนนี้ราคาดีขึ้นมา 4.5 แล้วครับแสดงว่าฟอร์มดีฟอร์มดีเพราะ ฤดูกาลนี้ฮะตั้งแต่ลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยเก็บ5เกม เก็บไปได้แล้ว5 clean sheet นะครับเนี่ยเกมที่19 20 21 22เก็บไปได้อ๋อ4 clean sheet ครับ ชนะเกม0มานะผู้รักษาประตูของไบรตัน เขาคือใครครับเขาคือใครนะอ้าว Microsoft Edge ช่วยผมหน่อยครับ
Robert Sanchez.
ซานเชสนะผมฟังได้ทันว่าซานเชสเนี่ยครับนะน่าจะใช่ แต่เพื่อนๆอ่านออกอยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาก็ซานเชสครับแล้วก็ กองหลัง ยืนหนึ่งครับลุยส์ดังครับกัปตันทีมและแกก็ขึ้นไปเล่นลูกโหม่งฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว1ประตูฮะแล้วก็ บางครั้งแกก็ยิงฟรีคิกด้วยนะครับอย่างลูกที่แกยิงฟรีคิกเข้ายังติดตาผมอยู่เลยฮะในประมาณ2ฤดูกาลที่แล้วครับถ้าจำไม่ผิดและกองหลังอย่างโอ้โหที่ยังไม่หายเจ็บกลับมาเลยครับอีกนานเลย ลัมตี้ ก็ต้องเหลือนี่ฮะ นี่เลยครับ เขาผู้นั้นก็คือเซนเตอร์ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
Ben White.
แดนไวท์ เบนไวท์เบนไวท์สักอย่างนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ ถ้าใครจะใส่ตัวรับของ ไบรตันถ้าเอาชัวร์สุดก็เนี่ยฮะใส่ประตูไปใส่เซนเตอร์ไป2ตัวตัวรับไป2ตัวเนี่ยถ้าอยากจะเสี่ยงหน่อย ตัวนี้ครับผมเห็นแกเติมเกมรุกขึ้นไปสูงมากเลยยังกับเล่นปีก ตัวสูงสูงใหญ่ๆโย่งๆนี่ฮะสูงสูงใหญ่ๆโย่งๆมีขึ้นไปหม่งหวาดเสียวก็หลายครั้งครับ แต่ว่าแกจะเก๊กๆกลางๆที่ผมเห็นนะครับ แต่ว่าแกสูงใหญ่
Dan Burn.
แดนเบิร์นก็น่าเลือกครับน่าเลือก อีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่ถือว่าเป็นตัวเสี่ยงแถมว่าแต่ราคาไม่แพงครับ ถ้าใครเดือดร้อนเรื่องเงินก็น่าสนครับ4หน่อยๆฮะแดนเบิร์น นะเล่นเติมเกมเห็นแกเติมเกมรุกขึ้นมาเป็นระยะเหมือนกัน แต่อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าแกไม่การันตีตัวจริง 100% แต่ช่วงหลังเนี่ยแกก็ยึด ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะว่า เนี่ยมีตัวเจ็บในทีมฮะดังนั้นก็เป็นตัวเสี่ยงที่น่าเสี่ยงครับ ไม่ถือว่า เกิน 50% ครับ แต่ถ้าเอาสบายใจสุดก็ประตู ลุยส์ดัง แล้วก็นี่ฮะ ผมลืมชื่อไปแล้วอะไรไว้สักอย่างประมาณนี้ ส่วนตัวรุกก็แน่นอนครับ ถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกยืนหนึ่งก็ทอสซาใช่ไหมใช่ไหมทอสซา อ่านว่าทอสซาใช่ไหม เล่นเล่นบ่อยๆครับ
Leandro Trossard.
ทอสซานะครับฟังสำเนียงเอาภาษาไทยๆก็ทอสซาครับ ลองมาก็โมเปครับ รับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 7 ประตูกับ1 แอสซิสต์นะครับผม และก็ อีกหนึ่งตัวเนี่ย ในตัวรุกของ <coughs> ขออภัยครับ ไบตัน คูไม่ใช่คูฟาวครับ คูฟาวนั้นมันของเวสต์แฮมครับ คอนเนลลี่นะก็น่าเป็นตัวที่น่าเสี่ยงในตำแหน่งตัวรุกในตำแหน่งกองหน้าครับ หรือถ้าใครจะเห็นที่ลงสนามบ่อยๆ การันตี ถ้าชอบเสี่ยงอันนี้2ตัวเนี้ยปลอดภัยสุดในตำแหน่งตัวรุกของไบรตัน แต่ถ้าเพื่อนชอบจะเสี่ยงในตำแหน่งตัวรุกอีกตัวหนึ่งก็ คอนเนลลี่ก็น่าเสี่ยงครับ แล้วก็ที่ว่า อีกหนึ่งตัวลงชัวร์ๆเห็นประจำเลยนะครับ ที่โลนซ่าของเราเนี่ย แกก็ลงประจำ เอ๊ะผมจะจำผิดทีมโลนไม่ใช่โลนซ่าครับเดี๋ยวมันอีกตัวหนึ่งผมนึกก่อนไปมาชักสับสน นั่นมันของนิวคาสเซิลครับถ้าอีกตัวนึงตัวนี้นี่ในตำแหน่งกองกลางครับโค้ชครับ ถ้ามีจุดโทษเนี่ยแกเป็นคนยิงจุดโทษ ถ้าอยู่ในสนามก็เป็นเบอร์หนึ่งของทีมครับ อยู่ยิงได้รับโอกาสยิงก่อน โมเปครับนี่ฮะถ้าใครสนใจใช้บริการก็ประมาณนี้ครับนะโค้ช ประมาณนี้เกมที่แล้วก็ทำไปได้1แอสซิสต์ฮะก็ยืน1ยืน2ก็ประมาณนี้เลย ถ้าจะอย่างที่บอกครับ ถ้าจะเสี่ยงหน่อยก็ แต่ว่ามีความเสี่ยงสูงครับ เพราะว่าแกก็ไม่การันตีตัวจริงแล้วแต่เกมครับ แต่ว่าถ้าเอาปลอดภัยสุดก็นี่ฮะทอสซายืนหนึ่ง นะแล้วก็โมเป แล้วก็โกดครับ ประมาณนี้สำหรับตัวรุกและตัวรับของ ไบรตันครับ ถ้าใครสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาดูครับผมไม่ต้องเชื่อผมเหมือนเดิมครับ ดูเป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ หาข้อมูลจากหลายๆช่องทางเกมนี้ เงินรางวัลมันสูงครับ ดังนั้นมาดู ผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับแอสตันวิลล่านี่อาร์เซนอลแอสตันวิลล่า ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับ อะไรเนสมาติเนสใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
Martinez.
มาติเนสครับ มันติดอยู่ริมฝีปากผมชอบไปจำสลับกับลาอูเฮมิเนสของกองหน้าของวูฟครับ อันนี้ มาติเนสผู้รักษาประตูแอสตันวิลล่าที่ซื้อมาจากอาร์เซนอลยืนหนึ่งครับ กองหลังก็แน่นอนของแอสตันวิลล่าก็เชียร์ตัวนี้ครับ ในตำแหน่งแบ็ค ในตำแหน่งแบ็คครับ เขาคนนั้นก็คือ
Matt Targett.
แมตต์ทาร์เก็ตครับ ในตำแหน่ง แบ็คขวา และแบ็คอีกหนึ่งตัวครับ นี่เลยฮะในตำแหน่งแบ็คซ้ายและแบ็คขวาคู่นี้ ชอบเชียร์ตำแหน่งแบ็ค เป็นการส่วนตัว
Matthew Cash.
นี่ครับแคท พี่แคทครับ แต่ไม่ใช่พี่แบงค์วงแคทครับ และอีกหนึ่งตัวครับ ก็ต้องเป็นมิงฮะ ได้หมดเลยครับ แต่ใจผมแอบเชียร์ไปทางมิงก่อน เพราะว่าเป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวที่ผม ชอบครับ เพราะว่าแกชอบขึ้นมาเล่นลูกโหม่งฮะ ไม่ต้องอ่านชื่อครับ เพราะรู้แล้วว่าชื่อมิง ประมาณนี้ฮะนะได้หมดเลย มิงนะตามงบประมาณได้เลยครับ2ตัวเนี้ย ได้ตามงบประมาณเลย มิงก็อาจจะได้พวกลูกโหม่งจากการทำประตู แล้วก็ ส่วน ทั้ง2ตัวนี้นะครับ อย่างแมตต์ทาร์เก็ตก็อาจจะลุ้นทั้งแอสซิสต์ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว3แอสซิสต์ฮะ แล้วก็เก็บได้1 clean sheet ส่วนแคทก็เหมือนกัน ในตำแหน่ง แบ็คขวานะครับ แบ็คขวาถ้าจำผิดขออภัยทำไปได้2แอสซิสต์เก็บไปได้10 clean sheet ครับแอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้เก็บ clean sheet หนักมาก โดยเฉพาะมาติเนสฮะ ลาอูเฮมิเนสมาติเนสถูกต้องแล้วครับ <laughs> ฤดูกาลนี้เก็บไปได้11 clean sheet ครับ ในตำแหน่งตัวรับของแอสตันวิลล่าใครสนใจจะใช้บริการก็พิจารณาได้เลยตามงบประมาณที่เพื่อนๆมีได้เลยครับนะ น่าจะได้รับ การลงสนามนะฮะจากผู้จัดการทีมก็ได้เป็นชุดนี้ส่วนตัวรุกเนี่ย ยืนหนึ่งยังไงก็ต้องถึงแกจะไม่ยิงนะ แกจะมาเป็นสายจ่ายหลังๆนี่ผม ชักไม่ค่อยแน่ใจกับแกแล้วนะครับว่า จะอยู่ในทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกผมเปล่าบอกว่าแกเป็นตัวส่งให้ตัวส่งแล้วส่งให้เพื่อนยิงอีกทีนึงครับก็คือเป็นแอสซิสต์ของแอสซิสต์อ่ะมันไม่ได้แต้ม แต่ว่าแกเป็นตัวสร้างสรรค์เกมครับนะฤดูกาลนี้ทำได้6ประตูกับ12แอสซิสต์ครับแต่ก็ต้องเดอะแบกของทีมยังไงก็ต้องเลือกครับนะ กับแจ็คกิลลิตครับ แล้วก็ตัวรุก กองหน้า นะอย่างวักกินครับ นะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว10ประตู4แอสซิสต์ครับเกมที่แล้วก็2เกมล่าสุดในยิงแอสตันวิลล่าไปนะครับก็ไป แล้วก็มาชนะอาร์เซนอล 1-0 นะแล้วก็ไปแพ้เวสต์แฮมมา 1-3 ครับวักกี้ตัวอีกหนึ่งตัว ก็ บานครับ ถ้าคิดเอาถ้าชอบ ปลอดภัยหน่อย บานครับตัวสร้างสรรค์เกมแดนกลางคิดว่าน่าจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเอาหวือหวาหวังแต้ม ก็ต้องยกให้กับนี่ฮะ เขาก็คือเทาเล่ไหนขอฟังชื่อหน่อยสิ
Bertrand Traore.
เทาเร่ฟังไม่ทันเทาเร่ครับประมาณนั้นพอเห็นแกเติมเกมลุกมา ชอบหวือหวาหวังแต้มเยอะมาถ้ามาก็คือมาเลยถ้าไม่มาก็เงียบนะครับก็ตัวนี้แต่ถ้ายืนหนึ่งก็คือ ให้นี่ครับคู่นี้เลย วักกินกับแจ็คกิลิตครับ 1-2 เนี่ยเพราะยังไงการันตีปลอดภัยสุดแต่ถ้าตัวที่3ถ้าใครอยากจะใส่เป็นตัวแบบเป็นตัวโจ๊กเกอร์ทีเด็ดก็ ระหว่างบานกับทาวเล่เนี่ยบานจะได้ตรงที่ว่าแกเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเป็นตัวกองกลางที่ว่าน่าจะได้ลงแต่ถ้าจะเอาหวือหวาหวังแต้มหวังมีสกอร์เนี่ยทาว เล่ก็น่าเลือกแต่ถามผมชั่วโมงนี้ ผมชอบเสี่ยงครับหวังแต้มขอตัด บานออกครับแต่บานก็เป็นตัวเลือกที่ไม่น่าเกลียดดังนั้น นะ 1-2 วักกินกับแจ็คกิลิตแล้วก็ทาวเล่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ งบหรือว่าดูตามงบประมาณก็ได้ครับแต่ว่า2ตัวนี้งบประมาณเท่ากันเลยครับนะอ่ะงั้นให้ไปประมาณนี้เลยครับถ้าใครสนใจใช้บริการ ตัวรุกและตัวรับของแอสตันวิลล่าก็ชุดนี้ลองพิจารณาดูได้เลยครับผมจบไปอีกหนึ่งคู่ สำหรับคู่ ของไบรตันกับแอสตันวิลล่าครับนะใจแอบเอ็กยังไปทางแอสตันวิลล่านิดนึงแต่ก็แอบเสียดายไบรตันอยู่เหมือนกันมาดูคอมเมนต์กันหน่อยครับนะก่อนจะมาถึงคู่ต่อไป คอมเมนต์ คุณ TAII บอกว่าอันโตนิโอหายทันไหมครับอันโตนิโอต้องตามข่าวยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าข่าวที่ผมได้อ่านได้ฟังมาคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ว่าคือแบบมีอาการเหนื่อยล้าเพราะว่าแกลงเป็นตัวหลังจากที่หายเจ็บมาเนี่ยแกลงสนามอย่างต่อเนื่องลงเป็นตัวจริงตลอดเลยคือแบบแทบไม่ได้พักเลยก็เลยมีอาการเหนื่อยล้าอะไรกันบ้างก็ยังไงก็ตามข่าวจะมีเวลาจนถึงพรุ่งนี้นะครับคุณ ขออ่านว่าคุณเอลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับบอกว่าแอดจำผิด อยู่เรื่องกุนโดกันก็พูดเป็นอ๋อกุนอาเกโลขอโทษทีครับผมขอบคุณมากครับนะจะพยายามปรับปรุงนะกุนอาเกโล ทีมวิลล่าก็พูดเป็นเบอร์ลี่ซะงั้นพยายามเข้าครับ เป็นกำลังใจขอบคุณมากครับผมติเพื่อก่อไม่มีปัญหาครับนะจะพยายามมีสมาธิในการพูดบางครั้งที่ผมก็พูดไปก่อนนะครับกลัวจะเป็น dead air นะจะพยายามปรับปรุงจะมีสมาธิกับ จดจ่อมีสมาธิจดจ่อกับคำที่พูดแล้วก็ เสนอให้ตรงครับจะพยายามผิดพลาดให้น้อยที่สุดขอบคุณมากครับผมคุณธนโชติหัวเราะอีอีไม่เป็นไรครับเราเพื่อนกันนะมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดพยายามนะครับในเป้าหมายของเราก็คือลุ้น เงินล้านและเงินแสนไปด้วยกันครับ คุณธนโชติอีกครั้งบอกว่า บาร์คลี่ครับ ไม่ใช่บาน ขอบคุณครับใช่ บาร์คลี่ถ้าบานมันอีกตัวหนึ่งบานมันของ เลสเตอร์ซิตี้ขอบคุณมากครับนี่เห็นไหมผมเวลาผมขอบคุณมากครับที่ช่วยเตือนนะประมาณนี้ครับนะ บาร์คลี่ยืมมาจากเชลซีถ้าบานเป็นของเลสเตอร์ คุณนั่นเลยผู้หัวเราะฮ่าไม่เป็นไรครับผม คุณเสกบอก GG ครับ GG ครับ